สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะพาไปทำกิจกรรมนอกสถานที่กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ไม่ดีรอแล้วเนาะไปพร้อมแล้วไปเลย ครับเด็กๆมา เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันเล็กน้อยนะครับทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากท่าแรกนะครับ เด็กๆเอามือเท้าเอวสองข้างนะครับ ยกขานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเตะไปด้านหน้า10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเตะด้านหลังนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปหมุนเอวนะครับ มาทางซ้ายนะครับ หรือทางขวาของเด็กๆนะครับ1 2 3 4 5ต่อไปหมุนกลับ1 2 3 4 5โอเค ต่อไปยกแขนขึ้นนะครับ ยกแขนลงนะครับ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปยากขึ้นนิดนึง แต่เด็กๆทำได้แน่นอน สลับแขนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเราใช้ศีรษะนะครับ ในการก้มแล้วก็เงยขึ้นมา10 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเตะพร้อม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราไปฝึกกัน มาครับเด็กๆกิจกรรมของเราในวันนี้มี2แบบฝึกนะครับ มาสเตอร์จะมีสัญญาณไฟขึ้นมานะครับ สัญญาณไฟขึ้นมาทางไหนนะครับให้เด็กๆวิ่งไปแตะสัญญาณไฟตรงนั้นนะครับดูตัวอย่างจากมาสเตอร์นะครับ พร้อม ให้ใช้การวิ่งไปนะครับ ฮึบ วิ่งไปแตะแล้วแล้วก็กลับมาจุดเดิมนะครับถอยหลังนะครับ กลับมาจุดเดิม แค่นี้นะครับทุกครั้งที่ไปแตะสัญญาณไฟให้เด็กๆถอยหลังกลับมาจุดเดิมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน1รอบนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปฮึบ ฮึบ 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 โอเค เป็นไงบ้างครับ แบบฝึกต่อไปเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ใช้การกระโดดเท้าคู่ไปหาจุดนะครับไปหาสัญญาณไฟของเรานะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพร้อมๆกันเลยเนาะโอเค1 2 3ฮึบ ฮึบ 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 โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย นะครับวันนี้นะครับเป็นการฝึกปฏิกิริยาแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรานะครับถ้าเด็กๆอยากเล่นอีกให้คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ดูอีก1รอบ2รอบ3รอบก็ได้นะครับ โอเควันนี้ทางมาสเตอร์นะครับขอฝากไว้แค่นี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบาย